สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับจาก STE iT Channel ครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำมิตรรักแฟนเพลงนะครับ ก็จะเป็นวิธีการปิดสถานะว่าเรากำลังออนไลน์ หรือใช้งานในส่วนของแอปพลิเคชัน Chat Messenger กันอยู่นะครับสำหรับในคลิปนี้จะทำผ่านในส่วนของแอปพลิเคชัน Chat Messenger ที่มือถือของเรากันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนในการทำ จะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ เริ่มต้นนะครับก็เข้ามาในส่วนของหน้าแรกของแอปพลิเคชัน Chat Messenger กันนะครับ หลังจากนั้นก็ไปที่ในส่วนของ ขีด 3 ขีดนะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านบนขวามือ ในแอปพลิเคชันกันได้เลยนะครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ จะมีในส่วนของ pop-up หน้าต่างนะครับ เปิดมาจากทางฝั่งทางด้านซ้ายนะครับ หลังจากที่มี pop-up ขึ้นมาแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ไปที่ในส่วนของ การตั้งค่านะครับ ที่จะเป็นรูปในส่วนของฟันเฟืองนะครับ ก็ให้เราคลิกกันโลดครับ หลังจากคลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้า การตั้งค่ากันนะครับ หลังจากนั้นก็ให้ เราไปที่ในส่วนของเมนูนะครับ ที่เขียนว่าสถานะกำลังใช้งานนะครับ ซึ่งจะอยู่ในหน้านี้แล้วก็ตามที่ลูกศรสีเหลืองชี้นะครับ ก็คลิกกันโลดครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามายังในหน้าของ สถานะกำลังใช้งานของเรากันนะครับ ก็จะมีเมนูให้เลือกกันนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกไปที่ เลือกไปที่ส่วนของ สถานะกำลังใช้งานในส่วนของ เมนูแรกกันได้เลยนะครับ เมื่อเราเลื่อนในส่วนของปุ่มกันแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดมาจะมีในส่วนของ Pop up นะครับ แสดงให้ เราเลือกนะครับว่าเราต้องการที่จะปิดในส่วนของสถานะว่ากำลังออนไลน์ ไปกี่โมงบ้างนะครับ ก็ให้เราเลือกตาม ที่เราสะดวกกันได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวที่ผมก็จะเลือกตามที่ อันนี้ไว้นะครับ หลังจากที่เราเลือกแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการ เลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าหยุดชั่วคราวทางด้านล่างสุดกันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราเลือกกันแล้วนะครับ ในส่วนของระบบนะครับ ก็จะทำการ ปิดสถานะกำลังใช้งาน ในแชท Messenger ของเรากันนะครับ ก็จะกลับเข้ามาอย่างในหน้าของสถานะกำลังใช้งานกันนะครับ เมื่อเรากลับเข้ามายังในหน้าสถานะกำลังใช้งานก็จะเห็นนะครับว่า ในส่วนของปุ่มนะครับ ก็ถูกปิดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะออนอีกครั้งนะครับ ตอนที่เรามาเปิดนะครับ หรือครบตามกำหนดเวลาที่เราได้ทำการตั้งไว้นะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้คลิปแนะนำวิธีการปิดสถานะกำลังใช้งานหรือออนไลน์ในแชท Messenger นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับผมนะครับในส่วนของ STE iT Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้ สวัสดีนะครับ